Summoners War Thailand Official เปิดช่อง YouTube ใหม่แล้ว อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ วันนี้เป็นชั้นที่แปดนะครับ มาดูกันเลยนะ อ่าบอสคือซิม่านะครับ เขียวแสงนะครับ เงื่อนไขการทำสามดาวนะครับ สะท้อนความเสียหาย สามพัน ทุกครั้งที่โจมตี และทำให้เป็นใบหนึ่ง turn เมื่อเริ่มการต่อสู้นั่นเองนะครับ ก็เป็นชั้นเดิมแต่เปลี่ยนเงื่อนไขมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราพอมันมีสะท้อนแล้วเนี่ยก็ยังไงเราปรับมาใช้ทีมนี้เลยนะ ง่ายสุดนะครับ ใช้เป็น ใช้เป็นทีมจักรพรรดิสายฟ้าน้ำนะ แต่ว่าเราจะเอาตำแหน่งการฮิวหมู่ออกไปนะ เพราะว่าจริงๆแล้วชั้นนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เน้นการฮิวหมู่สักเท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็ต้องเอาตัวแก้ใบเข้ามานะ เพราะมีเงื่อนไขใบใช่ไหม อ่ะก็เอาอีฟิตมืดเข้ามานะครับ ลดการฮิวหมู่ลงนะครับ อ่ะที่เหลือเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะอ่ะเป็นใช้ทีมนี้นะครับในการผ่านนะครับ อ่ะมาดู rune กันเลยนะครับสวิปมั่วนะครับ speed คีแดม เอช พี นะครับก็ไม่ได้ทำแบบว่าถึกมากมายขนาดนั้นนะ แต่ว่า ก็ผสม damage เข้าไปด้วยและที่สำคัญออกเป็นตัวแรกสุดของทีมเพื่อแก้ใบนั่นเองนะครับ อ่ะจักรพรรดิสายฟ้าน้ำนะครับอันนี้เป็น สวิปชิลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ อันนี้ผมปรับ speed ตาม ตามแพนด้าน้ำของผมนะ จริงๆเมื่อก่อนถ้าจำได้เนี่ยมันจะช้ากว่านี้นิดนึงนะ อ่ะเพราะอันนี้ก็อันนี้ปรับ speed ตามแพนด้านะครับ ก็เลยปรับขึ้นมาฮะ อ่ะอันนี้ก็ อันนี้ไอตัวโบเวิร์กน่าจะออกเป็นตัวแรกแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ใบไม่ได้มีผลอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อามิเลียนะครับ อ่าเป็น Violent View นะครับ speed เอช พี เอช พี นะครับ ก็ถึกเร็วแล้วก็มีแม่นนะครับ ขิมแสงนะครับธงเบกนะครับ เป็น Energy Will Shield สาม เอช พี นะครับ ก็ เน้นถึก ถึกถึกเลยเยอะไปเลยนะ defense เยอะๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือลงต้านทานกับแม่นยำนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับเนียลมอาคาซิสนะครับ เป็นสวิปมั่วนะครับ speed เอช พี เอช พี ก็ ให้ออกเป็นตัวแรกๆของทีม แต่ว่าในชั้นนี้ต้องออกเป็นตัวที่สองของทีมนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คือออกหลังอีฟิตนั่นแหละ ยกเว้นไอตัวเนี้ยไอไอจักรพรรดิสายฟ้าน้ำเนี่ยออก ออกเป็นลำดับที่เท่าไหร่ก็ได้นะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ ใช้ทีมนี้ก็จะไม่ไม่ได้ยากมากนะครับก็เดี๋ยวไปลุยในห้องกันนะ